บ้าน 'ยุ้ย ญาติเยอะ ยืนไลฟ์ขายหมูแดดเดียว บ้าน 'ยุ้ย ญาติเยอะ ยืนไลฟ์ขายหมูแดดเดียวกับสามี ล่าสุดต้องบอกว่ายุ้ย ญาติเยอะพลิกชีวิต หลังมีประเด็นกับอดีตตลกยองลูกหยีธุรกิจหมูแดดเดียว พุ่งทะลุเป้าจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์ข้อความออเดอร์ที่ถล่มทลายผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าโอแอดมินเพจยุ้ยขยะเยอะเพิ่งได้นอนตอนตีสี่ครึ่งแชทสระแอสามกอดูยอดโอนออเดอร์ขอบคุณมากนะคะก็เป็นที่ปลื้มใจ ยุ้ย ญาติเยอะ เปิดใจเคลียร์ทุกคำคอหาหาเงินเลี้ยงสามีนักร้องต่อตั้งแต่ก้าวเข้าวงการมาก็เจอมรสุมถามากมาย สำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังยุ้ย ญาติเยอะล่าสุดควงสามีเล็กชูชาติมาออกรายการเพื่อเคลียร์คำคอหาทำงานหนักเลี้ยงสามีรวมถึงถูกมองเป็นนักร้องต่อจนต้องมีเรื่องฟ้องร้องกับตลกชื่อดัง ผ่านมาได้ด้วยความเข้มแข็งของครอบครัวพ่อกับแม่ก็จะนั่งพูดกันตลอดว่าให้มันผ่านไปเหมือนท่านอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาล่าสุดผันตัวเองมาขายของ ตอนนี้มีเพจขายของชื่อว่ายุ้ยขายเยอะก็คือทำค่าเวลาไปแล้ว ตอนช่วงก่อนเราไม่ได้เดินสายทำคอนเสิร์ตมันก็เหงา เราก็เลยหาอะไรมาขายตอนแรกขายหมูหมูเดียวซึ่งดีมากแต่พี่เล็กเขาเป็นไทรอยด์แล้วเหนื่อยเลยหยุดไป เลยหาของที่รับมาขายอะไรอย่างนี้ดีกว่าซึ่งขายทุกอย่างเลยขายกาแฟขายขายกังแดงขายทั้งหมด ตั้งแต่ของกินยันของใช้ซึ่งรายได้ก็ถือว่าดีพอสมควร จนเกิดคนมองต่ออะก็ต้องมองเป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราก็จะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ที่มันดีกว่านี้ แต่เราก็มีเหตุผลเพราะเราไม่ต้องการเอาเงินที่เก็บไว้มาใช้ เนื่องจากอันเก็บก็เก็บหาใหม่ก็ยังพอได้อยู่เพราะว่าเงินเก็บก็คือของลูกไปแล้วทำงานเพื่อลูกอยู่แล้ว ในส่วนที่เป็นรายจ่ายใหม่ค่าธรรมลุกลายกราวควรหาใหม่ ถ้ามันทำไหวก็ทำไปแล้วเคยมีรายได้ทุกวันไปรำวงไปรับเชิญ พอวันหนึ่งที่มันไม่มีเราก็ใจหายเลยลุกขึ้นมาหาอะไรทำอย่างน้อยก็ค่าขนมค่าเทอมลูกเผยว่าได้รับมรสุมช่วงก่อนเต็มๆงานที่ถูกจ้างไว้เต็มตลอดทั้งปี ทางผู้ว่าจ้างได้คืนคิวทั้งหมดเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดต้องนำเงินเก่าเก็บออกมาใช้แถม ยังเคยมองตัวเองเป็นค่าไร้ค่าเพราะไม่มีงานทำอีกด้วย ดูแลทุกอย่างเลยค่ะคนเรามันต้องอะไรบ้าง นอกจากแปรงฟันทำอาหารเขาก็เป็นคนทำกับข้าวเพราะเราทำกับข้าวไม่เป็นสักอย่าง แปลว่าทำทุกอย่างเหมือนคนอื่นแต่เขาจะทำงานไม่เก่งเหมือนพ่อ ซึ่งเราก็จะมีผู้จัดการส่วนตัวเป็นของตัวเองที่มาทำหน้าที่นี้ไป